สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้อยู่กับแอป RP Rewards นะวันนี้มาดูกันดีกว่านะว่าแอปนี้สามารถถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้อยู่ไหมนะครับไทยที่กำลังเล่นอยู่นะเมนูภาษาไทยอัปเดตมาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับตรงนี้นะก็เป็นการหาคะแนนทั้งตัวเล่นเกมเองแล้วก็ ข้อเสนอแบบสำรวจนะครับมีทั้ง2ตัวเลยนะผมว่าน่าสนใจอยู่นะสำหรับการหาคะแนนของเราเดี๋ยวมาดูหน่อยแล้วกันนะสำหรับการแลกรับของเราเนี่ยก็จะเป็น TrueMoney Wallet ที่เราสามารถแลกรับได้ที่เราสามารถแลกรับได้นะกดคลิกเข้าไปได้เลยนะตรงนี้นะครับใครที่จะทำการถอนขั้นต่ำจะเป็น10 บาทนะใช้คะแนนอยู่ที่ 2,800 คะแนน25 บาทนะครับใช้คะแนนอยู่ที่ 7,000 คะแนน100 บาทใช้คะแนนอยู่ที่ 28,000 คะแนนถือว่าใช้ไม่เยอะนะครับวันนี้เราจะมาดูแล้วกันนะครับสำหรับการหาคะแนนตอนนี้เราสะสมมาแล้วอยู่ที่ 35,812 คะแนนแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะสามารถถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้ไหมนะครับกดคลิกมาที่บ้านได้เลยนะครับเดี๋ยวตัวขุดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการเล่นเกมแล้วก็การทำภารกิจตัวเกม ตัวที่ผมว่าคุ้มๆนะก็จะเป็นภารกิจของแอปเองนะครับที่เราสามารถเล่นเองได้กดคลิกไปก่อนนะสำหรับตรงนี้เลือกเอาตัวไหนดีเอาสักหนึ่งอันแล้วกันนะ <laughs> เลือกเอาสักหนึ่งอันแล้วกันผมเอาตัวด้านบนสุดแล้วกันนะ มีเกมไหนที่พอน่าเล่นบ้างนะ เดี๋ยวทำไมไม่สามารถกดคลิกไปได้ล่ะทุกคน ตัวแรกนี่ทำไมกดไปไม่ได้อะทุกคนแต่ตัวที่2นี่กดไปได้นะ ตัวที่2กดไปได้เดี๋ยวเอาตัวที่2แล้วกันนะ เดี๋ยวมาดูตัวที่2หน่อยแล้วกันนะว่าการหาคะแนนของเรานี่จะหายากหาง่ายยังไงนะก็จะเป็นการหาคะแนนโดยพื้นฐานนั่นแหละนะครับโดยการ ดูนะครับสำหรับภารกิจเกมต่างๆว่าเขาให้เราทำอะไรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูนะ ตรงนี้นะครับเป็นภารกิจอะไรอะทุกคน ยังไม่มีบอกนะทุกคนเดี๋ยวตัวคุ้มๆมีไหม200,000 กว่าคะแนนก็มีนะ ต้องสะสมให้ครบเท่าไหร่อ่ะทุกคนอยู่ที่ 2,000 คอยเหรอเดี๋ยวมาดูหน่อยแล้วกันนะไม่รู้ว่าแอปอะไรนะ เป็นแอปทดลองก่อนเปิดตัวด้วยนะ โอ้โหน่าเล่นไหมเดี๋ยวเอาใหม่นะ ตัวเกมค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะแต่ผมหาไม่โดนสักที โอ้โหตัวเกมเยอะมากเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีนะ ตรงนี้ก็มีนะแต่ต้องทำการสะสมให้ครบเท่าไหร่อ่ะ อยู่ที่ประมาณ15คะแนนหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมดูเรื่อยๆก่อนนะผมหาตัวเกมที่มองว่าคุ้มๆอยู่นะ เสร็จเลเวล20เลเวล50แล้วก็เลเวล100โอ้โหยังเยอะเลย เดี๋ยวผมหาตัวไหนที่มองว่าคุ้มๆอยู่นะ บางทีตัวเล่นง่ายๆนี่ก็ไม่ค่อยแจกนะ <laughs> ทำไมตัวเล่นง่ายๆนี่ไม่ค่อยแจกนะสะสม20ดอลลาร์สะสม40ดอลลาร์ก็มีนะ โอ้โหอย่างเยอะทุกคนผมจะสะสมยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวมาดูหน่อยแล้วกันนะ หวังว่าจะไม่ใช่เกมที่เอาไว้ลงทุนอะไรนะทุกคนผมว่าไม่น่าลงทุนอะไรนะ มีไหม เด้งมา Play Store ไปเป็นที่เรียบร้อย น่าจะเป็นการเล่นหรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวมาดูหน่อยแล้วกันนะผมลองดาวน์โหลดมาหน่อยแล้วกันนะถ้าเป็นเกมที่ลงทุนนะถ้าเราจะต้องเติมตรงนี้ผมจะลบทิ้งทันทีนะ <laughs> ผมไม่อยากเล่นเกมแบบนี้นะที่เป็นการลงทุนแต่ตรงนี้เขาบอกว่าถ้าเราเนี่ย สะสมให้ครบ20ดอลลาร์นะจะได้อยู่ที่ประมาณ63คะแนนถ้าทำการสะสมให้ครบ40ดอลลาร์จะได้อยู่ที่126คะแนนนะสะสมให้ครบ60ดอลลาร์จะได้อยู่ที่662คะแนนนะครับเดี๋ยวมาดูหน่อยนะว่าตัวเกมนี้น่าสนใจอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าเล่นจริงเนี่ย จะเล่นได้ไหม <laughs> ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตั้งนะครับเดี๋ยวมาดูหน่อยแล้วกันนะครับว่าเราจะสามารถหาคะแนนจากเกมพวกนี้ได้หรือเปล่านะครับกดคลิกเล่นไปได้เลยนะ เกมเป็นแนวตั้งนะ ได้ไหม เฮ้ยน่าสนใจอยู่ทุกคน แต่ผมจะทำไงเนี่ย เฮ้ยปล่อยเหรียญเหรอเฮ้ยน่าเล่นอยู่น่าเล่นอยู่ทุกคนปล่อยเหรียญนะเดี๋ยวมาดูหน่อยแล้วกันนะ เราจะปล่อยเหรียญลงมานะครับ เฮ้ยเดี๋ยว ปล่อยเหรียญมาเลยครับปล่อยเหรียญมาเลยตอนนี้เหรียญของเราหมดแล้วนะ เฮ้ยได้กี่เหรียญวะทุกคน เฮ้ยเล่นง่ายอยู่นะ เล่นง่ายอยู่นะครับ นี่เหรียญของเราหล่นลงมาเรื่อยๆแล้วนะ เฮ้ยถือว่าได้ไวอยู่นะ อ้าวเหรียญหายหมดแล้ว <laughs> ทำไมเหรียญไม่มาเลยวะทุกคน อ๋อถ้าเหรียญมานี่มันจะหล่นลงมาแบบนี้นะ น่าเล่นอยู่น่าเล่นอยู่นะ เพราะ ตัวเกมนะครับสำหรับตรงนี้นะเขาบอกไว้ว่าเราจะต้องทำการสะสมให้ครบ20ดอลลาร์นะถึงจะได้อยู่ที่ประมาณ63คะแนนนะ เดี๋ยวเราลองเล่นหน่อยแล้วกันนะครับผมว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายและไม่ใช่เรื่องยากสำหรับผม เดาๆนะ เฮ้ยไม่หล่นมาวะทุกคนอีกนิดเดียวนะเฮ้ย จะหล่นมาแล้ว ได้ไหมได้ไหม จะหล่นลงมาไหมเนี่ย เฮ้ยอีกนิดเดียวเอง ได้ไหมเฮ้ยหล่นลงมาแล้วหล่นลงมาแล้วทุกคน บวกมาเยอะไปพอสมควรอยู่นะ แต่ถ้าพวกนี้มันจะสามารถถอนได้ไหมไม่น่าถอนได้ป่ะทุกคน ไม่น่าถอนได้นะ ก็จะเป็นเกมทั่วไปนั่นแหละนะครับที่เราจะต้องทำการสะสมสำหรับธนบัตรตรงนี้นะครับตัวด้านบนของเราให้ครบ20คะแนนนั่นเองนะครับ ก็น่าจะต้องใช้ระยะเวลานานไปพอสมควรอยู่นะทุกคนเดี๋ยวทยอยอัปเดตให้แล้วกันนะเดี๋ยวทยอยอัปเดตให้นะตอนนี้เราก็น่าจะต้องเล่นไปเรื่อยๆจนครบประมาณ20กว่าเหรียญนะครับถึงจะได้รับคะแนนออกมาอยู่ที่ประมาณ63คะแนนนะครับมันอาจจะไม่ได้เยอะนะแต่เราเนี่ยจะต้องสะสมไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะได้รับคะแนนทั้งหมดกลับมาเดี๋ยวมาดูหน่อยละกันสำหรับการถอนของเรานะซึ่งคลิปนี้เราจะมาถอนกันอยู่ที่100บาทนะครับมาดูหน่อยนะว่าจะสามารถถอนได้ไหมนะครับกดคลิกที่ถอนได้เลยนะครับเลือกเป็นการถอนนะครับกดคลิกถัดไปได้เลยนะกดยืนยันได้ไหมทุกคน ได้ไหม นี่ คำขอถูกส่งแล้วนะครับตอนนี้เราก็ได้ทำการถอนออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนอยู่ที่100บาทนะครับอยู่ระหว่างดำเนินการนั่นเองนะครับตอนนี้เหรียญของเรานี่เหลืออยู่ที่ประมาณ 7,812 เหรียญนะครับในการถอนเงินเข้า True Money Wallet ก็น่าจะสามารถถอนได้วันละครั้งเท่านั้นนะ ใช่ไหมนี่สามารถถอนได้วันละครั้งเท่านั้นนะครับก็ลองไปเล่นดูได้นะใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนั่นเองนะใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS นั่นเองเจอกันคลิปหน้า EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ